รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล สนับสนุนโดย กทปส.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes ลายแทงชุมชนกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับนี่วันนี้เข้ามาในแกลเลอรี่นะครับถ้าเป็นภาษาต่างประเทศก็คือที่แสดงสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของผ้าไหมจากวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝายตำบลปอแดงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นยังอยู่กับคุณแม่สุภานีอยู่นะครับทำไมต้องมาที่นี่ล่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไหมไทยสู่เวทีโลกแบบชนิดจับต้องได้แล้วทำไมจึงไปได้ไกลขนาดนั้นคุณแม่จะเฉลยเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับคุณแม่สุภานีครับ โอ้นี่ก็อย่างที่ผมบอกไปผมว่าใครเข้ามาในห้องนี้ก็จะหนึ่งตื่นเต้นตกใจ ไม่เคยได้เห็นเลยว่าผ้าไหมสามารถจะแปรรูปขึ้นมาได้เป็นสินค้าแบบขนาดนี้ เราสามารถทำได้ไงครับในการแปรรูปขึ้นมาเป็นกระเป๋าเป็นต่างโดยใช้วัตถุดิบจากผ้าไหมที่นี่
สืบเนื่องมาจากว่าสต็อกเราเยอะเพราะว่าเราซื้อไม่อั้นจริงๆค่ะเอามา100
อืม ครับ
เมตรก็ซื้อ100 เมตร ไม่เคยให้ถือกลับบ้าน
อืม อ๋อ
คุณผลิตได้เท่าไหร่คุณก็ตัดมาเราซื้อหมด ที่มีตำหนิเราก็ต้องเอาไปแปรรูป เป็นกระเป๋าเป็นแมสก็คือ
อืม
ตัดส่วนที่มันเป็นตำหนิออกไป
อ๋อ
แล้วก็แปรรูปไป แล้วก็เป็นการทำตลาดด้วยเพื่อที่จะได้เงินมาซื้อให้เขาใหม่
ฮะ อืม ทีนี้ลายของเราที่เป็นผ้าทั้งหมดเนี่ยนะครับได้ข่าวว่าไปถึงเมืองนอกเมืองนาด้วยไปที่ไหนและไปยังไงบ้างครับ
ดีไซเนอร์ที่เอาผ้าเราคือดีไซเนอร์เข้ามาจะหลงไหลมาก
เออ
ตื่นตาตื่นใจหลงไหลในลายผ้าของพวกเรามาก
อืม อ๋อ
ว้าวเลยค่ะ
ครับ
แรกๆจริงๆไปญี่ปุ่นกับสสป.ค่ะ
อ๋อครับอืม
ก็ไปออกเหมือนออกงานแฟร์
อ่า
งานแฟร์ตรงนั้นก็จะมีกลุ่มเยอะมาก มีสินค้าทุกอย่างก็ไปเหมือนว่าเอาสินค้าไปนำเสนอ
อืม
ไม่ใช่ออกร้านเยอะๆ ก็คือเอาไปโชว์บางชิ้นบางส่วน
ครับอืม
เหมือนจัด display ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ลูกค้าก็จะมาสั่งจอง
อ๋อ
สั่งทำสั่งออเดอร์ประมาณนี้ค่ะ
อะฮะอืม
แล้วก็ไปอินโดนีเซียกับทีมผู้ว่าไปในนามของ ไหมมัดหมี่โลก ไปอินโดนี้จะเป็นสินค้าขายได้
สินค้าขายได้อืม
ผ้าชิ้นชอบมาก สินค้าเราจะโดดเด่น
อือฮึ
ล่าสุดก็ไปเวียนนา ไปเวียนนานี้คนแก่คนนี้ก็ได้ไปด้วย
โอ้ ออสเตรียในยุโรปเลยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ไปออสเตรีย แล้วก็ถ้าเราก็ไปเดินแฟชั่นเลยค่ะ
อืมคนชาวเวียนนาไหม
ไปโครงการของ
โอ้
กระทรวงพาณิชย์แล้วก็
กว่ากระทรวงพาณิชย์อืม
ไปดูแฟชั่นโชว์โดยตรงเลย
โอ้โห
แล้วก็ไป จัดวางขายด้วยก็ได้ขายผ้าคลุมไหล่พันคอ
อ๋อ
ไปดูแฟชั่นหลายรอบก็คือเหมือนตัวเองก็อยากไปดูลายผ้าเขาด้วย
อ่าฮะครับ
อยากมาปรับปรุงของเราอยากมาเป็นแนวคิด
ครับ
ในการพัฒนาแต่ว่าไปแล้ว <laughs> มันไม่ใช่
อืม
มันเหมือนของเราสวยกว่า ของเราจะมีตั้งแต่รายละเอียด ความประณีตสูงราคาสูงราคาแพง
ครับ
จนมาถึงราคาประมาณไหมแต้ม
อืมเหลือเชื่อเลย <chuckles>
ผ้าของต่างประเทศที่เขาไปเดิน มันจะเป็นเหมือนผ้าโรงงานที่เป็นชีฟองเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับอะฮะ
มันไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนงานมือ
นางแบบระดับโลกก็ใส่เดินบนแคทวอล์ก
ค่ะ
หรือคนที่เขาเป็นชาวบ้านชาวช่องอยู่ตามที่ก็ใส่ผ้าไหมไทย
ค่ะ
ลึกๆคุณแม่รู้สึกอะไรอย่างแรกเลย
ตอนไปดูแฟชั่นเนาะ ใจก็สั่นน้ำตาก็ไหล
โอ้
ค่ะ
ฮะ
จริงๆพูดตรงๆเลยค่ะ
อา
แล้วก็ประทับใจคือเขาไม่เดินเฉพาะผ้าเราไงเขาเดินผ้าคนอื่นด้วยแต่ดูแล้วมันไม่โอเคเหมือนของเรา
อ๋อ อืม
ตัดยังไงก็สวยมันอยู่ที่การออกแบบด้วยค่ะ
อะฮะ
ผ้าน่ะผ้าไหมเราเนี่ยมันมีความสวยงามอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอไปเจอดีไซเนอร์ที่ออกแบบสวยนะไปกันใหญ่เลย
อ๋อ <laughs>
<laughs> สวยจริงๆแล้วก็ประทับใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ
อืมครับ
คือชาวบ้านเนี่ยทำเองทำด้วยมือแท้ๆ
อืม คุณแม่สุภานีกำลังจะบอกว่าจริงๆคุณภาพเราดีไซน์เราทุกสิ่งทุกอย่างของผ้าเราเนี่ยจริงๆดีกว่าในหลายๆประเทศด้วยซ้ำอีก
คิดว่าถ้าไม่เข้าข้างตัวเองจนเกินไปเนาะไม่ยอตัวเองก็คิดว่าของเรา
อะฮะ
ดีกว่าของเขาเยอะ
ของเราดีกว่าของเขาเยอะอืม
มันดีไซน์หลากหลายในเรื่องของลาย
ครับ อืม
ของเขาไม่มีอะไรเลยก็เป็นลายใหญ่เหมือนเราแต่มันไม่ใช่
อืม ครับครับ
มันไม่สวย
อะฮะ
ดูยังไงก็ไม่สวยค่ะนั่นแหละ
เพราะแสดงว่ามันอยู่ที่การออกแบบ
อยู่ที่การออกแบบไม่ซ้ำเก่ามากกว่าค่ะ
ถึงจะขายได้ถึงจะทำตลาดในต่างประเทศได้ด้วยอืม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ถ้าซ้ำเดิมนะ
อือฮึ
จะยาก
ครับตอนเนี้ยผ้าไหมไทยเนี่ยไปต่างประเทศได้เยอะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอคุณแม่มีโอกาสได้ไปด้วยเนี่ยผ้าไหมไทยไปโผล่ที่ต่างประเทศได้รับการยอมรับเนี่ยแสดงว่า มันต้องฝ่าอุปสรรคมันมีข้อจำกัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถทำลายมันได้หมดเลยเราทำได้ยังไง
ค่ะ คนเรามันก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ
อะฮะ
โดยเฉพาะคนไทยนี่แหละต่างชาติก็เหมือนกันกับเรานี่แหละ
อืม ครับ
ก็คือบางคนก็ชอบงานละเอียดประณีตราคาสูง
อืม
ใช่ไหมคะบางคนก็ชอบงานหยาบๆแต่ modern
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีเยอะกว่าก็จะเป็นออกลายสไตล์ modern แบบนี้
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงแต่
ครับ
รุ่นลายที่เป็นลายสร้างสรรค์ใส่กรอบโชว์บ้านสวย
อืม
รุ่นนั้นแพง
อืม
ชิ้นละ 40,000 50,000 ก็จะเป็นอีกลูกค้ากลุ่มหนึ่งเนาะ
อืมฮึ
กลุ่มหนึ่งที่เขาชอบ
ครับ
เขามีบ้านสวยเขาก็อยากโชว์บ้านอย่างเงี้ยค่ะก็ไปใส่กรอบโชว์ไป
อ๋อฮะ <chuckles> ครับ
แต่สไตล์วัยรุ่นเนาะต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบไหมแต้มหมีมากกว่าค่ะ
อืม อืม อ๋อครับ
แล้วก็จับราคาจับต้องได้วัยรุ่นซื้อได้
อืม
วัยรุ่นที่มีเงินน้อยอ่ะซื้อได้ยังทำงานยังเงินเดือนไม่เยอะยังไม่มีเงินเก็บเยอะๆ
อะฮะ ไม่เยอะ ครับอืม
เขาก็ซื้อได้
อืม
ก็ลบคำว่าใส่ผ้าไหมแล้วแก่นะ
<laughs>
<laughs> ก็จะโดนใจลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นค่ะสีสันก็สดใส
อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะก็
อือฮึ
ราคาก็จับต้องได้
ครับ
วัยรุ่นซื้อไปสวมใส่ได้
ครับ
อย่างเช่นแจ็คเก็ตตัวนี้ไง
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็
โอ้
วัยรุ่นได้ใช่ไหมใช่ค่ะประมาณนี้
นี่มีฮูดด้วยนะครับ นี่ตัวกี่บาทครับเนี่ย
ประมาณ 5,500
นี่นะครับ
ค่ะ
ทำจากไหมแต้ม
ไหมแต้มมีค่ะ
โอ้โฮ
ลายเสือ
อย่างงี้ก็ขายได้ด้วย
ตัดให้เรียบร้อยขายได้ค่ะ
โอ้ครับๆวันนี้ช่องทางต่างๆมันเริ่มกระจายมากขึ้นมันมีความหลากหลายมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องออนไลน์ Social Media
ใช่ค่ะ
คุณแม่มองยัง
เอาผ้าไปขายในออนไลน์คนก็เห็นเยอะเนาะ
อืม
แล้วการที่เขาจะเลียนแบบ ก็ง่ายแต่ว่า
อ๋อ
มีลายหลายลายที่เขาทำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
อย่างเช่นลายนี้
ครับ
เขาก็เลียนแบบได้
อืม
ลายนี้ก็ยากอยู่เขาจะเลียนแบบไม่ได้กับลายนี้เขายังเลียนแบบไม่ได้
อา อ๋อครับ
ลายมาลาเคสค่ะ
เหรอครับ
ค่ะเพราะนั้นเราก็ต้องหนีตลอด
อืม อ๋อ
ต้องคิดลายใหม่ตลอดค่ะ
วันนี้คุณแม่เนี่ยอยากจะพูดอะไรที่แบบสั้นๆแล้วได้ใจความเลยอะว่า เราทำได้ยังไง
ค่ะ ก็ต้องใส่ใจ
อืม
ในรายละเอียดทุกเรื่อง
ครับ
ใส่ใจในคนใส่ใจในชุมชน
อืม
ว่าเขาต้องการอะไรเราต้องช่วยเราจะช่วยเขาได้อย่างไรในเรื่องอะไรบ้าง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใส่ใจทุกอย่าง
ใส่ใจทุกอย่างนะ
ค่ะเสียสละด้วย
อือฮึ
เสียสละทุกอย่างเวลาร่างกาย
อือฮึ
เงินทองได้ค่ะ
อืม ครับ
ต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมให้มากที่สุด
อือฮึครับ
ถึงจะไปได้ถึงจะอยู่ได้
นี่คือสิ่งที่จับต้องได้ ถ้าหากว่ามีความเป็นชุมชนแข็งแกร่ง มีวิธีคิดที่ใช่ มีผู้นำที่พร้อมจะเสียสละทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งกล่องทั้งเงินจะมาหมดเองครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่เป็นตัวอย่างจนได้รางวัลระดับประเทศอย่างที่เราได้คุยกันมาแล้วนะครับ วันนี้ทั้งหมดคือ BTimes ลายแทงชุมชน ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพร้อมกับคุณแม่สุภานีด้วยนะครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ